สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัญชลีนักร้องค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงเดนิสตาสนสงค่ะ
พวกเราทั้งสองคนมาจากชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ วันนี้เป็นวันลอยกระทง ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ทางโรงเรียน Banthamaka จึงได้จัดกิจกรรมวันลอยกระทงขึ้น มีการทำประกวดกันทำมีการทำกระทงประกวดกันในระดับสายชั้น มีบอร์ดความรู้เรื่องวันลอยกระทง และตอนนี้เพื่อนๆทุกคนก็กำลังทำกระทงกันอยู่ด้วยค่ะ แต่เอ๊ะทำไมต้องจัดงานวันลอยกระทงขึ้นด้วยล่ะ
เรารู้นะ
อะไรหรอ
ก็เพราะวันลอยกระทง จัดขึ้นเพื่อแสดงความสำนึกถึงแม่น้ำที่ให้เราได้อาศัยน้ำกิน น้ำใช้ตลอด จนเป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคาที่ได้ทิ้งขยะลงไปในแม่น้ำจนทำให้น้ำเน่าเสียไงล่ะ
ตอนนี้เราเข้าใจแล้วแหละ แต่ตอนนี้เราอยากรู้มากเลย ว่าคนในโรงเรียนเรากำลังทำกระทงอะไรกันอยู่ และทำกระทงประเภทไหนกัน งั้นเราไปดูกันไหมล่ะ
ไปสิ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ น้องชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อมะนาวค่ะ
อยู่ปออะไรเหรอคะ
ปสามทับหนึ่งค่ะ
วันนี้กระทงทำมาจากวัสดุอะไรเหรอคะ
ใบตองค่ะ
คิดว่าตัวเองจะได้รางวัลหรือเปล่าคะ
ได้
ขอบคุณค่ะ สวยมากๆทำมาจากวัสดุอะไรเหรอคะ
คงเลย มะละกอครับ
แล้วก็มีใบตองด้วยใช่ไหมคะ
ครับ จะมีแตงกวา ถั่วฝักยาว มะม่วงหาว แล้วก็ผักสลัดค่ะ
น่ากินมากๆเลยค่ะ คิดว่าจะได้รับรางวัลไหมคะ
มั่นใจมากค่ะ เพราะว่าของเราน่าจะแปลกที่สุดแล้ว
เออก็คิดเหมือนกันค่ะ อร่อยด้วย ขอบคุณค่ะ
ต้นกล้วยและประดับด้วยดอกดาวเรืองและกล้วยไม้ค่ะ
ใบกวนอิมลาย แล้วก็ใบเตยเอามาดัดเป็นดอกไม้ครับ
มีใบตองค่ะ ต้นกล้วยแล้วก็ดอกไม้ประดับค่ะ
ขอบคุณค่ะ